นี่ครับคนอ้วนกินซุปค่ะโอเคมัมกินมาม่าไข่ข้นครับใช่ไหม
อืม
มากินข้าวกันค่ะ มาวันนี้กินมาม่าไข่ข้นครับใช่ไหม หนูกินอะไรบะหมี่น้ำครับน้องพอกินบะหมี่น้ำครับ อืม น้ำน้ำ ครับ จะมี อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อย เล่นกับคุณ
เยอะ
เออดีครับโอเคน้องพออิ่มแล้วลูกคุณอ้วนชนะไม่ควรนะ อืม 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 อิ่มแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย